สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก สาม อี พี อี พี ละสองคู่ ก็ฟังกันให้ครบทุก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  อี พี ตัวไหนชอบก็ตาม ตัวไหนไม่ชอบก็ตัดไปนะ เรามาเริ่มกันที่ อี พี สอง โรมาเนียกับอันดอร่า แล้วก็โปแลนด์กับมอลโดวา ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปโรมาเนียกับอันดอร่า แข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าโรมาเนียต่อสองลูกควบ โรมาเนียเกมที่แล้วทำได้แค่ออกไปเสมอเบลารุส เก็บเพิ่มได้อีกหนึ่งคะแนน ก็อย่างดีที่พวกเขายังอยู่ในฐานะรองจ่าฝูง มี สิบสาม คะแนนตามหลังสวิตเซอร์แลนด์จ่าฝูงอยู่ที่หนึ่งคะแนน เป็นเกมในกลุ่ม ไอ แน่นอนโรมาเนียต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเกมนัดตกค้างของสวิตเซอร์แลนด์กับอิสราเอลนั้นจะเกิดอะไรขึ้น เพราะถ้าพวกเขาเก็บชัยชนะได้ โรมาเนียอาจจะโดนแซงก็ได้เพราะว่ามีเกมพลาดเสมอไปแล้ว โรมาเนียมีลุ้นผ่านเข้ารอบแน่นอน ในขณะที่อันดอร่าเป็นทีมโซนท้าย เป็นทีมบ๊วย มีเพียงแค่สองคะแนนนะ เสมอสองแพ้ห้า ก็ถือว่าเป็นทีมแจกแต้มแหละ เพราะนั้นก็ชั้นทีมเกรดบอลมันคนละเรื่องอะนะ ความเป็นเจ้าบ้านทีมเยือนอีกราคาแพงก็ไม่ได้แปลกใจอะไร สองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าเจ้าวันนี้เชื่อใจโรมาเนีย ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านโรมาเนีย ช่องเสมอขึ้นสามลงสอง ช่องทีมเยือนขึ้นสี่ลงหนึ่งนะ พูชี้โรมาเนีย แฮนดิแคปสองลูกควบ เจ้าก็เลือกอยู่บอลต่อโรมาเนีย สี่จากห้ารายปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และสี่จากห้ารายโดยการปรับเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้เชื่อว่าโรมาเนียจะชนะพร้อมกินแฮนดิแคปได้ อยู่ต่อโรมาเนีย เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่งใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคปโปแลนด์กับมอลโดวา แข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้าโปแลนด์ต่อลูกครึ่งควบสองนะ ก็เอ่อเป็นเกมที่น่าสนใจอย่างมาก สาเหตุที่น่าสนใจมากเพราะว่าตอนนี้โปแลนด์ ชื่อชั้นทีม ใหญ่กว่าเหนือกว่ามอลโดวา แน่นอนเราเข้าใจอย่างนั้น แต่สถานการณ์ในกลุ่ม บอกเลยว่าโปแลนด์มีคะแนนเท่ากับมอลโดวา นั่นหมายความว่านี่การช่วงชิงการผ่านเข้ารอบกันโดยตรงเลยนะ โดยตรงเลย เพราะนั้นต่างฝ่ายต่างเต็มที่ครับ โปแลนด์ก็มีโอกาสผ่านเข้ารอบมอลโดวาก็เช่นเดียวกัน เพราะนั้นคงเป็นเกมที่หนัก ใส่ไม่ยั้งนะ น่าจะเป็นเกมถึงลูกถึงคนพอสมควร ราคาก็ต่อมาแพงใช้ได้ครับ ลูกครึ่งครบสอง อย่างไรก็ตามสองพูดูแฮนดิแคป ปรากฏว่าวันนี้พู จากเจ้าทั้งห้ารายเลือกเชื่อใจโปแลนด์ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านโปแลนด์ ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลย และช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง พูชัดเจนมากเลือกโปแลนด์ แฮนดิแคปในราคาลูกครึ่งครบสองเจ้ายังอยู่กับ เจ้าบ้านบอลต่อโปแลนด์ ปรับราคาลดลงสี่ต่อหนึ่ง ในขณะเดียวกันก็ไปปรับราคาเพิ่มขึ้น ในช่องบอลรองอย่างมอลโดวา ที่ย้ำว่ายังลุ้นผ่านเข้ารอบได้เหมือนกันเพราะคะแนนเท่ากันนะ อย่างไรก็ตามพูนี้แฮนดิแคปนี้มันชี้ว่าวันนี้โปแลนด์ มีโอกาสเข้าเป้าและก็กินแฮนดิแคปได้ด้วย วางใส่ต่อโปแลนด์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สอง ใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ เพราะนั้น อี พี สอง สรุปอีกครั้ง นะสรุปอีกครั้งหนึ่ง นะ อี พี สอง อยู่บอลต่อทั้งคู่ครับ อยู่ต่อโรมาเนีย อยู่ต่อโปแลนด์ ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง และยังไม่ได้ฟัง อี พี สาม รบกวนติดตามด้วย ขอบพระคุณครับ